พี่น้องปลาไปใส่เบ็ด เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางหมุนปลาไปใส่เบ็ด <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งพาไปใส่เบ็ดเมลานี่กับพ่อน้ำหนาแล้วพี่น้องเบิ่งทาง มวนป่าไปหาเบใส่เบ็ดเด้อพี่น้องมามามานํกัน โอ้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 ของโทรศัพท์ข่อย หอนมองใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง ตอนนี้พี่หานกำลังที่จัดการใส่เบ็ดอีพ่อ เมลานี่กุ๊กกู
Coucou.
มาผ่อน มองนี่มาใส่ประจำเด้อพี่น้องจ้า
Tu sortes un peu, maman, comme si tu veux pas.
นั่นนั่นบอกคอยเห็นนั่นเด้อพะนะเบ็ดสิพันเอาคอเด้อพะนะ อุ๊บชูเบส
Non, non, mais il faut sortir de là, comme.
แล้วก็เนี่ยขี้ไก่เดียนพี่น้องฮึบ หนึ่ง ปุ่นนะพี่น้อง มาเอามาใส่เอาปลาดุกอุยพี่หานนะ บรรยากาศ ให้เบิ่งซีเนี่ย ป้าปานี้ไม่ล่านี่ก็สิไปใส่เบ็ด ตรงตรงกันขามป้ากระเทียมเอาน้ำมาเซไลลูสลาบาชรี ของฟาส บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง งามบ่ เวลานี้ก็สิไปใส่เบ็ดคือกัน เนาะเวลานี้ เวลานี้ไปเอาปลา ปลาอย่างก็ลูกเอ่อ กี่มอบุกูล่ะลูก เอ่อ ปลาตัวน้อยๆไล่ๆน่ะเวลานี้ Petit couleur jolie là japonais c'est ça? Ouais. ไหนเดี๋ยวพี่พี่หานไม่หอดกระดิ่งเด้อพี่น้อง
กระเด้งยามติดมันสิกิ้งกิ้งเอิ้น
เบิ่งคนมา ก่อน
Voilà, on va faire la farine.
ไว้คนมาก่อนน่ะเขาสิมาเฮ็ดมานอนพัก
นี่นี่แหละพี่น้อง
มาเบิ่งมาลุ้นกัน มาดูเหยื่อ
On va d'abord mettre une ligne à l'eau, voir si on arrive où c'est qu'on arrive à pêcher.
อืม อันนี้เคียง Vas-y chérie, tu peux y aller. เบิ่งเคียงคันเบ็ดแล้ว ก็
On a une ligne longue,
Combien ขนาดเปเชรี
au plein.
ปลัง
เห็นไหม
C'est ce qu'on peut mettre, mais c'est, c'est, ça dépend d'où on veut pêcher.
อันนี้คันเบ็ดฝรั่งพี่น้อง จะแข็งเด้อบ่คือคันเบ็ด ไทยของเบาใจแล้วสิอ่อน มึงเรือ เรือขนสินค้าอาจจะเป็นดินทรายหรือเปล่าเนี่ย อันนี้แม่แม่น้ำเส้นห่วยมาใส่เอาข่อยใส่พอ มึงรถไฟพี่น้อง รถไฟจะไปโคราชตดวัดป้าถึงราชบุรี เอาบรรยากาศ อย่างงามเลย พอเรามันคู่กันมึงนี่ หงสองโต จังน้อยก็ออกแม่แพ้ลูกคือหมูข่อยนี่เพราะเรามันคู่กัน <laughs> หมาแม่ อืมข่อยเอิ้นลูกได้มานะบ่เอิ้นคนอื่น <laughs> โอเคพี่น้องมารอลุ้นกันเด้อ พี่น้องเบิง
C'est la mère qui reste en arrière.
เบิงเออเฮ้เบิงเบิงเบิงไล่ลูกหนีเฮ็ดลูกแล้วไล่ลูกหนี เอ้ยเบิ่งนั่นพี่น้อง พ่อกับแม่เฮ็ดลูกแล้วใหญ่แล้วไล่ลูกหนีบ่ ให้ลูกมาอยู่นำเป็นตาหน่ายแต่เห็นเนี่ย
Non, c'est pas très très bien, mais
เบิ่งพี่น้อง ซูมให้พี่น้องเบิ่งโอ้ย หงแม่ว่ามันไล่หนีบัดนี้ลูกมาหาอั่นพ่อหาแม่พี่น้องเบิ่งไล่เบิ่งไล่อันนั้นศูนย์ได้น่ะคันปีกลักษณะนี่ศูนย์ เบิ่งลูกแต่เลยโตนเนาะแม่ล่ะนี่โปเวอร์ ปื๊ดเบิ่งนั่นลูกมาหาพ่อหาแม่
Où est la machette? Je sais pas où je l'ai mis.
ตายตายมันจะได้ไล่เมลานี่เมลานี่หนีจังซี่ติ <laughs> เบิ่งนั่นเมลานี่เบิ่งนั่นมาเบิ่งเมลานี่โอ้ โอ้ โอ้ยแต่เลยโตนไทยเฮ็ดแล้วก็ไล่ลุงหนีจ้าสาเป็นหงส์เด้อพี่น้อง ไล่เมลานี่เมลานี่ไปเลยเมลานี่
Tu me pousses, je vais pas partir.
<laughs> เมลานี่ไปเลย น้องจ้าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Comme ça, et les ramène.
เมลานี่ Vas-y เมลานี่เมลานี่เอาเอามาเมลานี่ มาเลยเมลานี่เต่าบักไงไงบ่เมลา นี่
Faut y aller plus doucement, Nini, c'est comme ça.
C'est gros พี่น้องพี่ น้องโอ้ย
Non, c'est pas très très gros, je vais prendre les piézettes.
คอยคือสั่ง เอ้ย très gros พะนะ
Non, pas très gros.
เนาะ
Sinon, elle le saura, Mélanie.
เอาบง
Touche pas, tu vas casser la, la canne ou le fil. Vas-y, tire.
เบิ่งเมลานี่ใส่เบ็ดพี่น้อง
T'arrêtes pas, hein.
อืม
T'arrêtes pas, t'arrêtes pas, sinon il s'enroule.
เออบ่ให้หยุดพะนะ เอาเลยเมลา นี่
Sinon, t'as attrapé des algues. Déjà,
แม่นยังล่ะ
on a la salade. Touche pas la, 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 le panneau.
สิ poisson คือสลัด
Ah, c'est une petite perche.
<laughs> อ่า ได้แล้ว bravo เมลานี่ใส่เบิ่งพ่อโอ้ปลาแป๊สพี่น้องอาจดามาเบิ่งปลาแป๊สละแป๊ส เบิ่งเบิ่งไกลๆซูเมซูเมเออเก่งเก่งเมลานี่เมลานี่ใส่เบ็ด
Voilà, ça sur la canne de là.
ว่ามันตกเบ็ดเด้อใส่เบ็ดเด้อ
Elle est bonne taille pour manger.
ไอ้ปิ้งปิ้งพี่น้องปิ้งโอ้ปิ้ง
Bon, on va voir si on peut sortir l'hameçon.
ปิ้งปิ้งปิ้ง พี่หานกำลังเอาออก
Bon.
บ่เบิ่งหรอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเมลานีเก่งเมลานีเก่งเก่งเก่ง
C'est trop profond.
พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งหงศูนย์หงศูนย์เป็นจังซี่พี่น้องลูกสิมาหา อีกแล้วพี่น้องรอบสองได้หงศูนย์ โอ้พี่น้อง ไปรอลุ้นรอลุ้น เมลานีใส่เบ็ดอีกแล้ว มาละ ได้ยัง เอามาเมลานีออกมา ดึงมา อ่ะ โอ้ยตัวที่สองพี่น้อง มารอลุ้น มันยังล่ะเมลานี่ เบิ่ง มีปลาบ่ลูก มีบ่ Il y a quelque chose?
Ça, ça tire pas beaucoup, hein.
Ça tire pas beaucoup. มันบ่ดึงพะนะเบ็ดบ่กองพี่น้อง ตัวน้อยเต ตัวน้อยเตลูก
Si c'est si c'est petit, c'est vraiment très petit, hein.
เออ ตัวน้อย ตัวน้อยพี่น้อง เอามา ตัวน้อยตัวใหญ่เอาหมด
Ah là, j'ai les algues.
เอ้า
Quelque chose, Nini?
Ah.
Si c'est pas lourd, c'est que t'as rien.
Ouais, j'avais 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 bougé pendant un moment, la canne à pêche avait bougé, mais
ไม่ยังล่ะ
Ça n'a rien accroché, il a mangé qu'un petit bout, c'est pas grave, je vais relancer.
il a pas.
แล้ว
Là voilà.
หมานแท้หมานแท้
Tu veux que je prends l'épuisette?
Oui, il faut l'épuiser, c'est parce que j'ai pas envie de tomber dans l'eau.
อีแปช แปชพี่น้อง เอามาไม่ได้นี่
Non, mais c'est bon, elle est trop légère.
เอ้ย
C'est bon, ça va peine.
เออตัวน้อยตัวน้อยให้พ่อ
Elle a tout avalé encore.
เออตัวน้อยตัวน้อย หมานพี่น้อง เอาดึกพ่อ <laughs> ง่วงก็มึงข่อยอึ๊บ อยากกระโชใช่ดิไว้ มีอย่างมาบ้างพี่น้องมาดูกันสิ มีอะไรฮะ
Pas trop gros, c'est une perche, sans doute.
เออปอโตใหญ่ ปลานั้นปลาแปช เบ็ดกล้องค่ะบ่
Mais non.
ไปเบิ้งมาเบิ้งไกลๆเบิ้ง ฮะ
Ah, c'est parce que j'ai de l'herbe.
อ่า ถึงหยา เห็นว่าพี่น้อง
Euh, dans l'herbe, la perche.
นาน ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยตัวตัวพอดีตัวพอดีพอดีปิ้ง